สาธุ พระสงฆ์ก็รับสาธุไปแต่ว่าถวายทานแล้ว บุญก็ได้ทำแล้วทานก็ได้ทำแล้วไปวัดทำบุญทำทานทำบุญทำทานส่วนมาก ของทานเรียกว่าอาหารกายทำบุญเรียกว่าอาหารใจ อยากให้เข้าใจไปวัดทำบุญทำทานถ้าไม่ทำบุญด้วย มีแต่ทำทาน ไม่ได้อานิสงส์เยอะทานเป็นได้บุญทานไม่เป็นได้บาปเห็นไหมของเยอะแยะ บางสิ่งบางอย่างผิดธรรมวินัยบางสิ่งบางอย่าง ถูกหลักธรรมวินัย สิ่งไหนไม่ถูกธรรมวินัยดอกไม้ธูปเทียนของแข็งใส่บาตร ไม่ถูกธรรมวินัย รู้จักไหมของแข็งกวดแบนกวดอะไรป๋องปลาเหล่านั้นทิ้งใส่บาตรปก พระเป็นบาปแล้วพระไม่รักษาบริขารทำให้บาตรกระเทาะนี่บาตร ถ้าบาตรแตกเนี่ยพระเป็นอาบัติทุกกฎ ขวดแบนเนี่ยทิ้งลงไปถ้าไม่มีของอยู่ที่นั่น ทิ้งลงไปปกโอ้ยพระก็ฉันไม่ได้แล้ว เป็นโทษแล้ว ไม่พระไม่รักษาบริขาร ของที่ใส่บาตรควรเชื่อควรฉันขวดแบนควรฉันไหมล่ะ นอน ถ้าถูกต้องก็ต้อง เปิดห่อเอาสันตัว หรือหลวงปู่ของแข็งให้เพิ่นได้ว่างผาบาทใส่สันตัว ทิ่มปกใส่บาตรตัวโอ้ย ใส่ไม่ได้นั่นแหละแทนที่จะได้บุญก็ได้บาป สู้ทำบุญไม่ได้เห็นไหมล่ะ ไปวัดทำบุญก็ได้ทำบุญบ้างที่ไม่งั้นก็โกหกตนเองเดี๋ยวก็รับศีลรับศีลรับศีล รับไปทำไมว่าไปทำบุญก็ไม่ทำบุญทำบุญคือ ใจมีความสุขอาหารใจแต่งใจรักษาใจ ตัวเรามีสองอย่างหนึ่งกายสองใจรู้จักไหมกายก่อนนี่ พูดแล้วเมื่อกี้นั่นแสดงธรรมนะใช่ไหม ชราธัมโมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดา โควิดโควิดเราไปหาหมอที่ไหนก็ตายเหมือนเดิมนั่นแหละถึงรักษาหายแล้ว มีของพุทธเจ้าพระองค์เดียวที่รักษาคนไม่ให้ตาย ถ้าทำได้นะ นั่น รักษาที่ไหนรักษาที่ลมหายใจเขาออกรักษาลมได้ไม่มีอะไรอยู่ในหัวใจไม่มีเกิดอีกแก่เจ็บตายเจ็บไข้ได้ป่วยมาจากไหน หรือไม่เชื่อจุดนี้ ถ้าเชื่อทำไมไม่รีบทำล่ะ ไม่ได้ซื้อที่ด้วย ซื้อไหมพาดูเมื่อกี้ยุ่งไหม ไม่ชอบถ้าไม่ยุ่ง เพราะเอาของมาวุ่นวันวุ่นวันจักอย่างปันผีหลอกซอกก็สาก รู้จักไหมล่ะผีหลอกพ่อก็สาก ภาษาทางนี้ ไปเรื่องชอบยุ่งยุ่งเรื่องปากเรื่องท้องเราเห็นผมสำคัญมรรคผลนิพพานไม่ใช่อยู่ปากอยู่ท้อง แต่เห็นนิดหน่อยนั่นเห็นไหมล่ะ ไม่ใช่ไปทำบุญไปทำบาป พระก็ยุ่งโยมก็ยุ่ง ทางนี้ยังชั่วนะอีสานแย่งกันนะ บางทีไม่ได้ถึงพระเลยขโมยเอาหนีไปแล้วใส่ถุงไปไหนก็ไม่รู้ ทำบาปไหมล่ะ งานนี้ได้หน่อยทั้งลงทานทั้งลงทานทำบุญไปแผ่ไปเรียอะไรกันมาทำบาปก็ว่าทำบุญ บางคนขี้เกียจทำอาหารเอาถุงเอาห่อมาใส่ กลับไปกินอยู่บ้าน เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงลูกลูกหลานพูด ไปถามขอลงทานลงทานไม่ให้ก็ว่าลงทานขี้ทีนี้ไปกวนกิเลสลงทานแล้วใช่ไหม พระฉันห่อเดียวไม่หมดแล้วนี่เอาลองดูสิ ถ้าทำคำสอนของพระเจ้าอาหารพระเจ้าให้แค่เท่าจำก้อยนี่ เท่าส่วนสี่ของข้าว มีขนมาถมเท่าไหร่ก็ไม่พอ ให้เตือนเราใช่ไหม มีศรัทธาเรื่องทานนี่เก่งที่สุดแต่บุญไม่ทำเมื่อว่าบุญไม่ทำก็ไม่รู้ว่าบาปอยู่ที่ไหนบุญอยู่ที่ไหน นั่นในวัดทำบุญก็ทำอยู่ที่ไปนั่งกราบไหว้ ไม่น่าสกาเรียนนั้นก็นั่งรูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกได้ซื้อตรงไหน หรือไปยุ่งพระ งั้นหรือทำบุญอ่ะ รู้จักไหมล่ะคนเราชอบยุ่ง อันนี้ มีงานเรียบเร่งไม่มีอะไรพูดมากเรื่องอำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละมาใส่บาตรก็ดีทำบุญก็ดีเป็นบุญกุศลบุญกุศลพวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดจงสิ่งหนึ่งสิ่งใดการงานก็ดีการเงินก็ดีมรรคผลนิพพานก็ดีจงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นศีลเห็นธรรมเห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
สาธุ